ทีมงานปันสุขเขาอยากมาช่วยนี่ก็ยินดีบ่
โดย ยินดีรับเสมอ
อื มเนาะ
โดย
อ่าคือว่าเฮ็ดจั่งใดเด้บาดนี้เฮากันเนาะ
โดย
<laughs> อ่า
ทางใดเข้ามาก็ยินดี
อ่า
โดย
โดยโดยโดย
แล้วเนาะ
โดย
กะ
เพิ่นก็แล้วเพิ่นเลย
เพราะว่าทางอ่าข่อยก็มีผู้ใหญ่
โดย
ทางอ้ายฮักเพิ่นโทรมาว่าเพิ่นได้ยินข่าวว่าน้องมวยและแม่นี่คือตอนนี้นี่
งบบ่พอ
งบบ่มีงบสร้างต่อแหละบ้านฉันเนาะมีก็ซ้ำเจ็ดพันคือน้องหมวยเว้าและเพิ่นละก็ให้จุ่มข่อยนี่มาถาม
แม่น โดย
เฮาก็ต้องถามกันว่าตัวใดมันขาดเรือตัวใดแน่เนาะ
โดย
คันว่าบ่พอนี่ก็แน่มึงเฮือนนี่ก็คือสิห่วยหลายอยู่เนาะ
เกินสิบห้าเสาบ่ตุ
แม่นตัวเด่น
ทั้งหลังเลยเนาะตู้เนาะ
โดยมันบ่แม่นน้อยเด้สิบห้า
อ่า
แม่นบ่ตู้
กราบสบายดีพี่น้องสบายดีพอๆกับตุสิทธิ์ปันสุขอีกแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อทุกคน
โดยสบายดี
อ่าสบายดี
เนาะ เอฟซีทุกคนสบายดีตู้นำ
ตุสิตเนาะ
ป้ามื้อนี้สี่ตู้เนาะ
โดย
มันสิบ่ดังตึมตึมบ่
กะเกือบไปได้ตู้
เบสนักในบ่เนาะ
คนละตู้คนละตู้
ตู้ตู้
อ่าอันนี้สายาตู้
ตู้
บ่แม่นว่าตู้พังเพลงเด้พี่น้องเนาะอันนี้เบสบ่อันนี้แจ็ค
อืม ยะ โดย
อันนั้นเสียงยังไงนะ
กลาง
เสียงกลางอันนั้นเสียงชูง
โดย
<laughs> หยอก
พี่เชียงชูงพี่
<laughs> เดี๋ยว
หยอกเด้อพี่น้องเด้ออ่า
อ่า โดย
โดยพี่น้องสบายดีเด
เขาเขาเรื่องเลย้เนาะ
อ อ่ะเดี๋ยวตุสิทธิ์ขอข่าวเรื่องก่อนพี่น้อง
โดย
สบายดีเบิดสุขสู่คนพี่น้องบ่ว่าสิเป็นอ่าพี่น้องอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องเนาะและพี่น้องอยู่ทางอ่าฝั่งลาวและกับพี่น้องอยู่ทางต่างประเทศเบิดสุขสู่คนพี่น้องเมื่อนี้ตุสิทธิ์อ่าและทีมงานกาได้มาอยู่ทางบ้านโพนซิมเนาะหลังจากที่ว่าไปหาอ่าน้องมีมาบัดนี้สิได้แวะมาหาน้องมวยและแม่น้องพี่น้องทุกคนพังบ่ผิดบ่ผิดเด้อพี่น้องพี่น้องเด้ออ่าจะมาหาน้องมวยและก็แม่เพราะว่าอ่าทางได้ยินข่าวมาว่าอ่าน้องมวยกับแม่นี่
เพิ่นขอความช่วยเหลือ
คือว่าเพิ่นอ่าตอนนี้เฮือนเพิ่นนี่
ยังบ่
บ่มีงบไปต่อบ่
แม่น
โดย
เนาะแล้วก็อ่าได้ยินข่าวว่าต้องการความช่วยเหลือ
แม่น
และทางทีมงานเฮานี้เนาะก็สิได้เข้าไปถามเพิ่นเบิ่งเพราะว่าทางไอ้ฮักเฮา
โดย
โดย
ทางไอ้ฮักเฮาเพิ่นก็อ่า อ่าฝากมาบอก
ให้เขาให้เขาไปบ่
น้องๆสี่คนนี่ว่าลองไปถามเบิ่งเพิ่นดูอ่าเพิ่นต้องการความช่วยเหลือบ่แม่นหันถาต้องการจากทีมงานปันสุขเฮาก็สิได้
เพิ่นยังอยากให้ช่วยอีกบ่เนาะ ยินดี
ยินดีช่วยถ้าขาดเรือยังเนาะ
ถ้าเราช่วยได้เนาะ
แม่นแม่นแม่นเนาะ
โดย
เดี๋ยว เข้าไปถามกันเลยเนาะตอนนี้ก็ฮอดได้เนาะเดี๋ยวพี่น้อง
โดย โดย
อ่าเห็นแต่เสาเฮือนอันนี้ตู้เนาะ
โดย
โดย
ก็สิคล้ายๆเฮือนชาบัวตะกี้เนาะ
แม่แม่นแม่น
อันตั้ง
ตั้งยกเสาไว้เนาะ
อ่า ยกเสากับเอาดินเข้าไว้แบบเดียวก็เฮือนชาบัวเลย
แม่น แบบเดียวเป๊ะเลย
โดย
แบบเดียวเป๊ะกับเฮือนชาบัวที่เขาไปเห็นตอนแรกเลยเนาะ
อ่า โดย
อ่าตั้งใดกะเข้าไป หาน้องหมวยกับแม่แล้วก็พัง ตักปากน้ำกันเนาะว่าเพิ่นขาดเรือยังร้ายเลยแล้วก็อันอยากให้เฮา
โดย ซอยอยู่บ่
ซอยบ่เนาะต้องการความช่วยเหลืออยากให้เฮาซอยบ่คำว่าเฮาซอยกะเฮาก็สิ
แม่น
มีโอกาสเฮาก็สิซอยให้เต็มที่เนาะ
ให้แล้วคือ
โดย
อ่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะไปเดี๋ยวซิดกับทีมงานก็สิลงไปหาน้องหมวยกับแม่ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์
หมู่เนาะ ไป ลงไปเลย
เบิ่งบ่ข้ามโฆษณาให้ตุซิดและทีมงานแล้วก็ อ่าฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้เนี่ยเด้อพี่น้องเด้อเนาะช่องน้อยๆสี่คนนั้นนี่แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> เด้อเนาะถ้าว่าจุมเฮาบางทีก็อาจสิตลกเอฮาแล้วก็ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเนาะพี่น้องเนาะ ไป เด็ดสโก้บาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะไปลงไปเลยด้วย
โดย let's go โดย
อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ลงเลยบ่
ไปลงเลยตัว
ไปเปิดอยู่ใช่
ฮะ เปิดเทลเดินเทลอย่างก็ได้
มันจะเหลือมุมเดียวดิ
<laughs> แมน
แล้วมึงก็นั่งขาด
อ่าโอเคพี่น้องเอ้ย โอ้จะเพื่อนสิแตกเขาโคบพากันไป <laughs> เราเปิดคลิปแล้วบาทเดียวแตกไปแตกมันไปอันนี้ อ่า โอเคพี่น้องเดี๋ยวทาง อ่าตุชิตและก็ทีมงานที่ได้เข้าไป หาน้องมวยกับแม่เนาะอันนี้คือซีเมน ดินเพิ่นนี่แหละพี่น้องไอ้ตุชิตก็มาจอดรถอยู่ทางหน้า พอดีว่าเห็นคือซีเมนเนาะ อ่าคือซีเมนพี่น้องเอ้ย อืมเนาะ ก็มีเบิดอยู่เด้นี่กองดิน กองหยังนี่เนาะอันนี้พี่น้องแม่นดินทรายบ่อันนี้ บ่แม่นเนาะอ่าดินดินเข้าเฮือนเพิ่น อ่ะพี่น้องเอ้ย อ่าเดี๋ยวเข้าไป หาน้องมวยกับแม่เห็นอยู่นี่บ่นี่ สบายดีเด้อ โอ้ จื้อกันอยู่บ่น้อ <laughs> เอาระวังล่มเด้อระวังล่มอ่าสบายดี โดยบ่ได้เห็นกันเฮิงเติบเนาะ อ่าบ่ได้เห็นกันเฮิงเติบสองสามเดือนเลยเนาะ อืม อันนี้ เพื่อนเจ้าบ่ตัวนี้
โดย
อืมพี่น้องเลยเนาะ อ่า เอาไม้ให้ก่อนเน็บแค่ไปก็ได้เน็บโลด อ่า
คิดในเอง
อ่า พากันมาจอบเบิ่งเฮือนบ่
โดยมาหดมา
โดย
อืม
อนามัยแต่ละมื้อหั้นแหละ
โอ้พี่น้องเลยเนาะอ่าให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง เกี่ยงเนาะชุมเจ้าปัดอันนี้เนาะ
โดย สบายด
อ่าโหถ้าทีมงานเข้ามาก่อนพี่น้องเลยเนาะ
ี
เดี๋ยวทีมงานเข้ามาก็จังสิ ได้นั่งได้ถามได้ล้มกัน
โดย
ทยอยคันเข้ามาแล้ว
นั่งนั่นนี่บ่เลยบ่บ่ไปนั่งเตียงบ่
เออนั่งเตียงบ่ไปนั่งอยู่เตียงเป็นยัง
ยัน ยันอยู่เจ้าอันปวดแข้ง
ยันเมื่อยปะ ไปนั่งอยู่เตียงก็ได้ดอกบ่เป็นยังดอก
โดย
อื
นั่ง
ปะ
ม
นั่งอยู่เตียงก็ได้
นั่งอยู่เตียงก็ได้
ไปใช้บัดนี้
นั่ง
เมื่อคนเด้อ บ่แม่นมานั่งอยู่เตียง
โอ้ โอ้เอาสบายดีเด้อเนาะ
สบายดีเด้อ
และ
สบายดี
ครับเนาะ
และทีมงานปันสุขสบายดีคือกัน
โดยโดยสบาย
สบายดีเด้อ
โอ้มานั่งเตียงนี่บ่
แม่น
เอาเอาเอา
นั่งรถน้องมวย
โดยโดยเอาสบายดี
โดยสบายดีสบายดี
ระวังมันกระเดื่องเด้อ อ่า
ขึ้นขึ้นนั่งเครื่องเลยก็ได้น้องมวยกับแม่
น้องมวยขึ้นนั่งเทิงก็ได้กับแม่
นั่งพี่เฮากันเนาะ มันจังบ่เรื่อง
เออตั้งพี่บ่อ๋อ
อ่า ตั้งกล้องก่อน
ตู้บ่ได้มุมเดียวกันบ่ตู้เจ้าก็ต้องเสลียงไปนั่นนี่ตู้
บ่บ่ เสลียงบ่ตุ
แม่น
เอาจังซี่เนาะ
เสลียงไปนี่อ่า
เออโอเค
โอเคโอเคอ่า
อืม
น้องมวยจนหัวเนาะ
แม่นถ้ามุม
ปาดนักข่าวน้องมวยว่ะ
มุมเดียวกันมันสิลงยาก้เนาะ
โอ
แม่น
อ่า อากาศนี่ก็
เย็นได้เนาะ
สุดยอด
อื
อากาศเป็นใจเลยมื้อนี้
ม
เย็นของน้องทบี้เลย
เอ้าข่อยเย็นในลีได้นี่
เป็นจะได้พากันสบายดีบ่
ฮ้อน
โดย
ดีมีแฮงเนาะ น้องมวยก็ได้เข้าโรงเรียนหรือบ่เดี๋ยวนี้
โดย เข้าแล้ว
อืม เออช่วง ไอ้ไปหลินน้ำช่วงนั้นช่วงนั้นว่าออกบ่ช่วงน่ะแต่นี่ได้เข้าเลยเนาะ
โดย โดย
อ่าดีใจนำเนาะ
เรียนต่อแล้วเนาะ
อ่า แล้วก็ได้รู้จักอีกบ่โอ้
ดีใจนะไม่ลายเนาะ
ดีใจนำเนาะ
โดย
โดย
อ่านี่ก็สบายเนาะได้มาดินมาอย่างกับขี่รถจักรตัวเองมาเนาะ ไปครับส่งไปลูกนี่ไป
แม่
แม่ครับ
โดย
น้องมวยยังครับบ่เป็น
ครึ่งแม่บ่แพ้
ครึ่งแม่ <laughs> ครึ่งแม่บ่แพ้
คันขับผู้เดียวนี่เป็นอยู่ไปได้
การลบ
โดย
อยู่
อืมอาจารย์ยัง
โดย
ยังบ่แข็งแรงเนาะ
ยังบังคับบ่ได้
แม่น
ยังบ่แข็งแรงแต่ว่าแต่ว่าตัวใหญ่น้องมวยนี่เนาะ
แม่ แม่
พากันกินข้าวกินน้ำนะบ่ตอนเที่ยง
โดย
อืม เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยได้บัดนี้เนาะ
โดยอ่ะเข้าเรื่องเลยตุ๊
สิถามอัน น้องหมวยกับแม่ คือว่า ได้ยินข่าวว่าอยากต้องการความช่วยเหลือบ่ คือว่างบเฮือนเฮานี่บ่มีงบไปต่อได้บ่
ก็มีอยู่ส่วนหนึ่งทางเอื้อยบุญ
โอ้
มีเท่าไหร่
มีเจ็ดพัน
โอ้มีเจ็ดพัน
โดย
อืม เจ็ดพันนี่มันกะ คือว่าบ่พอดอกเนาะ
แม่น
โดย
<laughs> ชื่อชื่อดินชื่อแต่ดินบล็อกนี่ก็
พวก
จะกี่พอหรือบ่เนาะ
แม่น
เจ็ดพันนี่พี่น้องไอ้บาทสาเนาะ
แม่น
ก็ถือว่า อ่า อยากต้องการความช่วยเหลือให้เนาะ คันว่า ทีมงานปันสุขเขาอยากมาช่วยนี่ก็ ยินดีบ่
โดย ยินดีรับเสมอ
อื มเนาะ
โดย
อ่า คือว่าเหตุอันใดเด้บาทนี่เฮากันเนาะ
โดย
<laughs> อ่า
ทางใดเข้ามาก็ยินดี
อ่า
โดย
เรื่อง
โดยโดยโดย
แล้วเนาะ
โดย
ก็
เพิ่นก็แล้วไปเลย
โดย
เพราะว่าทางอ่า ข่อยก็มี ผู้ใหญ่
โดย
ทางอ้ายหัก เพิ่นโทรมาว่าเพิ่นได้ยินข่าวว่า น้องมวยและแม่นี่คือตอนนี้นี่
งบบ่พอ
งบบ่มีงบสร้างต่อแหละบ้านฉันเนาะมีก็ซ้ำเจ็ดพันคือน้องมวยเว้าและเพิ่นละ
แม่น
ก็ให้จุ่มข่อยนี่มาถาม
โดย
เฮาก็ต้องถามกันว่าตัวใดมันขาดเรือตัวใดแน่เนาะ
บ่พอ
โดย
คันว่าบ่พอนี่ก็แน่มึงเฮือนนี่ก็คือสิห่วยหลายอยู่เนาะ
เกินสิบห้าเสาบ่ตุ
แม่นตัวเด่น
ทั้งหลังเลยเนาะตู้เนาะ
โดย มันบ่แม่นน้อยเด้สิบห้าเสา
อ่า
แม่นบ่ตู้
สิบห้าเสาแตกต่างแต่ว่าเพิ่นเพิ่นใส่เพิ่นเอาความความกว้างบ่ออกกว้างปานใดเนาะ
โดย
เพิ่นเอาเพิ่นแต่ว่ายาวเนาะ
แม่น
โดยยาว
ใส่ความยาวเอา
อ่า
คันว่าดินบล็อกนี่ก็เบิดหลายพันเติบได้นี่
เบิดหลายเติบบ่ตัวเด่น
หลายเลยนะ
หลายพันก้อนเติบแล้วตู้
อ่า
แม่น
โอ้ย
ยังบอก
บ่อยู่เด้พันนี่ก็เกือบได้เสือ
โอ้ย
ซ้ำกันบ่กับเฮือนไผทางข้างนี่
เพื่อนบ่าวผัด
เพิ่นบ่พัด
โอ้บ่พัดเพิ่นสิ
อ๋อ
เราได้
ใส่ปองเอี้ยมใส่ประตูแล้วอันนี้เนาะ
โดย
ก่อแล้วแล้วเนาะ
ยังแต่ฉาบ
โดย
ยังแต่เช้าก็เห็น
กับติดบาน
เห็นปูนทางในอีกแล้วหั่นเพิ่น
มีปูนอยู่บ่ตู้
โดย
มีครบเบิดแล้วบ่เพิ่น
โดยมีแล้ว มีแต่ท่าเพิ่นมาโบกนี่
เอา
อ
แหละกับ
ถ่ายได้สร้าง
ืมผม
โดยท่าแต่
ปูมาเฮ็ดเนาะ
เพิ่นมีงบเพิ่นแหละเนาะ
ช่าง โดย
แต่น้องน้องหมวยกับแม่นี่ยังบ่มีเนาะ
นี่เนาะ
ยังมีแต่เสานี่แหละ
โดย
มีแต่เสา
อืมมีแต่เสาเนาะซ้ำกันเลยบ่ความกว้างความยาวนี่เพิ่นเฮ็ดให้
หลังนี้ลื่นเม็ดเดียวลื่นน้อยๆ
เม็ดหนึง
โอ
โดย หลังน้องหม้วยลื่นน้อยหนึ่ง
โอ
หน่อยห้นึ่ง
โดย
ทางเดียวกันบ่เฮ็ดให้
สร้างแม่น้องหมวยกับน้องเมย์หั้นสร้างเดียว
โอ
เพิ่นมาพัดค้นละสร้าง
โดย
โอ
โดยเรือนบ่าวผัด้ก็สร้างหนึ่งมาก่อ
อื ม เนาะ
โดยโดยโดย
อืมเฮือนของน้องมวยเออเพิ่นยาวออกไปทางหลังกลัวเนาะ
แม่น
เม็ดหนึ่งพี่น้องเอ้ย แต่ว่าทางหน้านี่คือว่าชื่อซ้ำกันเลยได้นี่
แม่น
น่าซ้ำกัน
ขอตั้งให้มันงามนะเนาะงามจำกัน
อ่า
งามงามพี่น้อง
คันว่าถามว่าขาดอย่างแน่นี่ หลายได้เนาะ
โดย
มีแต่ทอเห็นนี้
โดย
อื
หลักๆเลยนี่ก็
ม
หลังคา
ขึ้นหลังคาแล้วขึ้นโค้งก่อนเนาะ
<laughs> แม่นขึ้นโค้งอีก
หลังคาบ่แม่นแต่หลังคาอย่างเดียวได้น้องโทบี้
ทั้ง
สังกะสีอีกบาดนี้กระเบื้อง
ไม้ ไม้แต่ก็โค้ง
ไม้ ปูน
โดย
ไม้โค้งแต่ก็บุลอกบุล่องสังกะสี
สังกะสี น็อตเน็ต
โอ้
บ่แม่นสังกะสีเขาเอิ้นอีหยังก็อลูซิ่ง
ครบสุด อะลูซิ่ง
อะไรซิ่ง
แห่นเฮาแทกความยาวแล้วเฮาก็
โดย
คนมาแล้วเฮาก็ติดใช้รถ
อืม
อ่า
หลายอย่างว่าง่ายก็เนาะ
ถ้าว่าตอนนี้นี่น้องมวย
ทั้งหลังเลยแหละ
น้องมวยกับแม่ก็ยังอยู่บอนนั่นคือเก่าบ่บอนตูบคือเก่า
โดย โดย
อืมอยู่ตูบบอนเฮาเคยไปหาหันคือเก่าเนาะ อ่า พี่น้องเอ้ย อืม ขาดเรือลายเนาะ
ขนาดเลยเนาะตู้เนาะ
ขาดเรือลาย เป็นลังเลยแหละเนาะซ้ำเฮือนสาบัวตอนนั้นเนาะแต่ว่าเฮาเฮือนสาบัวเฮาเฮ็ดสำเร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยว
เรียบร้อย
โดย
นี้เนาะ
แล้ว
สำเร็จแล้ว
สำเร็จแล้วเหลือแต่ว่าต่อเฮือนครัวให้เพิ่นแต่ว่าเพิ่นอยู่ได้แล้ว
แม่น
งามแล้วแบบนั้นเนาะ
แม่น้องมวยเอาดินเข้านี่รดน้ำแล้วบ่
ยังไม่ฮดเลยโดย
ยังเลยเนาะ
อืม
ส่วนเต็มแล้วก็พอดีฝนตกใส่
โอ้ฝนตกใช่แล้ว
โอ้
โอ้
โอ้ดีดีเนาะ
มันเจ็บลงได้นี่เนาะ
บ่ได้เปลืองน้ำอีกแล้วซั้นนี่เนาะ
อืมได้เพิ่มขึ้นอีกเลยเด้
เราส่วนขึ้นเต็มแล้วก็พอดีฝนลงมา
เอา
อืม
ดินยังเพิ่นเอิ้นอันนี้เฮ้ย
อืม
ดิน ดิน
ดินทราย
ดิน
ทราย
บ่
ชายบ่
แม่น
เจ็บคักเด้
ดิน ดินแบบนี้คักได้เนาะ
คักเจ็บคักมันละเอียดเนาะ
โดย ใส่เรือนนี่โอ้
เวลาเฮาใส่เต็มแต่ฝนตกอีกมันก็สิเจ็บลงเนาะ
แม่น โดย
โดย
ซื้อซื้อเอาบ่
โดย สาวบุญเพิ่น
รถเท่าไดอันนี้
แม่น ก็
ซื้อบ่
บ่จื่อเลย
เพิ่นเป็นคนจัดการให้เนาะ
โดย เราก็บ่ค่อยรู้ปาน
อ่า
บ่ติดตีนอีกได้เวลาเราเหยียบในตุสิตเด้
ใด
บ่แต่ว่าคือว่าเห็นเรือเรือลายกองที่
สองสามกองเนาะ
ถ้าอันบ่ได้ใส่แล้วเนาะทางในใส่อีกบ่หรือว่าบ่ได้ใส่
ก็ลองมารดน้ำอีกแล้วก็ใส่
อืม
ให้มั
ใหม่
พอน้ำแล้วก็การโยบแล้วก็เฮาก็ชวนใส่อีก
นมันยุบลงอีกเนาะ
โดย
โดย
แต่ว่าจ้างเพิ่นคนเขาให้นะว่า
มีแต่เพิ่นเอารถเทแล้วแม่น้องหมวยก็มาโซนใส่
โอ้น้องมวยกับแม่บ่ชวนใส่อันนี้
อา
จนเต็มบัดนี้ได้
โดย
รถมันแบบว่าเพิ่นเทแล้วมันก็บ่ค่อยเต็ม มันมีแต่เราโซนขึ้นแล้วก็เติมเติมไปเรื่อยเรื่อย
อืมได้แบบบนกับบ่เพียงกันเนาะมันบ่เสมอเฮาก็
เอ อ บ่บ่ได้บ่ได้แม่นเพิ่นเอารถดุดขึ้นบ่
ปรับเอา
บ่ มีแต่เพิ่นมาเทให้แล้วก็
เฮาเคลียร์เอาเนาะ
ช่างเพิ่นก่อเพิ่นหยัง หม้องใดมันโกนแล้วเราก็ส่วนขึ้นตื่ม
เออ
เพราะง่ายๆน้องมวยกับแม่เป็นคนชวนใส่บ่เลย
ก็รถมาเท
บ่หรือว่าช่างเพิ่นเอาใส่ให้
บ่ ช่างเพิ่นมีแต่ก่อแต่เทแล้วก็มันบ่เต็มเราก็โซนใส่
เอาถือว่าเก่งเติบเนาะ
โดยสองแม่ลูกเนาะ
ป้าจักเจอห้องอันนี้เด้อพี่น้อง
ตอนเช้าตอนแลงเนาะส่วนเนาะ
นับก่อนเบิ่งตุน้องตุบิ
ถ้าช่วงกลางเว็นคือจะร้อน
หนึ่งสองสามสี่แปดเนาะ
แปดห้อง
รถเพิ่นมาเทให้ก็เวลาช่างเพิ่นเทคานเทหยังมันก็หม้องเต็มหม้องบ่เต็ม
อื
ส่วนหลายมันก็สิโกนลงแหน่
ม
เอา
ตูนลงแน่เนาะ
เราก็เลยมา
ส่วนชัย
โดยโซนใส่
อ่าแม่นๆดีแล้ว
ก็ใช้เวลาสามสี่มื้อนี่แหละ
อื
กว่ามันเต็ม
ม
น้องมีบ่ได้ไปโรงเรียนเออน้องมี
น้อง
<laughs> น้องมวยบ่ได้ไปโรงเรียนบ่
วันอาทิตย์
เออวันอาทิตย์
เออวันอาทิตย์วันอาทิตย์
ว่าสิถามเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นกันยังฮู้เนาะ
โดย
น้องมีจะได้สิได้ลงกันแล้วนะบัดนี้
มันมัน
มีกับหมวยบัด
มีกับ
อันเดียวกันเนาะ
อยู่ใกล้กันอีกบาด
มวย
อืม
นี่โอ้
น้องน้องมีก็สิมาเฮ็ดเฮือนให้เร่งให้เร่งให้เนาะว่าสิมาเร่งให้อ่าแล้วก็ได้ยินข่าวก็อ่าได้ยินข่าว
น้องมวยน้องหมีเนาะ
น้องหมวยคือพ่อน้องหมวย
ก็คือ อ่ายินข่าวก็คืออ่าเป็นห่วงเนาะคืออ่า
แม่น
แม่น
อีตน
น้องหมวยเพิ่นเนาะ
อ่าน้องมวยเพิ่นก็เลย
เรือนเพิ่นก็แล้วเนาะ
อ่ามาเนาะมาก็เพราะว่าเห็นอ่าหมู่ทางข้างนี่
แล้วเบิดแหละเนาะ
แล้วเพิ่นเลยแต่ว่า
แต่น้องมวยคือบ่เห็นมุงว่า
เพิ่นแล้วจังได๋เพิ่นก็ย้ายมาพี่ได้เนาะ
ยังบ่ทันก่อซ้ำเนาะ
อ่า
เออ
น่าผดย้านได้ไปอยู่ผู้หมู่มาเบิดเนาะ
อ่าตอนนั้นบ่าวพัดเราแล้วเราก็มาพี่เล่นี่เนาะ
แม่น
โดย
อืม บ่าวพัดเพิ่นก็ได้เฮือนคักอะไรบาดนี่เนาะ
งามเนาะ
เป็นหลักเป็นแหล่งแล้ว
งาม
อ่า
ง่ายเนาะตุ
บัดนี้เนาะ
เอาจังได๋เฮือนน้องมวยงามคือกัน
อ่าให้ทีมงานปันสุขเข้ามาเนาะ
โดยเนาะ อ่าทีมงาน
อ่
โดย
ปันสุขเข้ามาเนี่ย
าเดี๋ยวเรามาปั่นความสุขให้
งามแน่นอนเดี๋ยวแจกการให้อีกแล้ว
แม่น
มาปั่นความสุขปั่นรอยยิ้มให้เนาะให้มีแต่ความสุข
เลย
อ่า ดินข่อยเด้อทางหลังเบิ่งให้ข่อยหน่อยเด้อ ทางหลังต่อก็เจ้าดินข่อยได้นี่อ่าดินข่อยได้นี่นี่ชุดเป็นนั้นแหละน้องของ
ต่อเลยว่าตู่แม่นบ่นี่ กว้างๆนี่เนาะ
น้องนี่แหละนี่ ของน้องเมน้องบึ้งบ่ได้ชุดจนจนได้หัวตัวพุ่นแหละ
สุดหัวเลย สุดหัวพี่
อ่าชุดหัวพี่
เจ้าคือบ่ได้ปลูกมันใส่
อืมยังบ่มีหัวเนาะ
ว่าสินี่แหละว่าสิมาเฮ็ดเฮือนแบบชุมเจ้านี่แหละแต่ว่ายังถ่าเชาอยู่
แม่น
โดยโดย
คอยชุมข่อยคอยเฮ็ดไป <laughs> แต่ว่ามี เขามาซอยแบบคือแบบนี้แหละคือถ้า
ช่วยเจ้าก่อนเนาะ
อ่าเดือดร้อนก็ต้องซอยก่อน
เจ้าก่อน
แม่น
อืม
เอาพออยู่ก็อยู่ก่อน
น้องมวยเข้าโรงเรียนอยู่ไส
อยู่หลักเจ็ด
หลักเจ็ด
โอ้บัดสมมุติว่าบัดได้ย้ายมาพี่นี่สิได้ย้ายมาพ้นซิมไปแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
ก็รอน้องหมวยปิดเทอมสมมุติว่าแล้วเรือนแล้วซานก็จั่งว่านำหลังโดย
อืม นั่นแหละให้แล้วเฮือนก่อนไหน
ง่ายมาเนาะ
โดย
แล้วเฮือนก่อน
เดี๋ยวเพื่อนเราอย่างง่ายมากเนาะ
อ่าแล้วเฮือน
โดย
เห็นเห็นเนาะน้องมวยก็เห็นโรงเรียนพ้นซิมแห่งใกล้ๆนึงเนาะสบายแล้วบัดนี้ อ่าสบายแล้วบัดนี้ อืมได้ย้ายมาพี่ไม่ยังตู้
วายตุคำบ่
เวลา
ปวดบ่ปวดขา
แม่
ราคานะ
เวลาลูก
แม่น้องมวยเพิ่น
อ่า
ก็บอก
วายตุคำ
บอกแหน่เด้อเวลาลูกก็โดย
เพิ่นปวดขา
โดยอ๋อจะเป็นหงายพุ่นบ่แม่น
โดย
<laughs> อะไรมากกับมีเถียงหัวมีว่ายิ้มรถนี่เนาะ
เนาะ
โดย
อืม
แม่ความได้เจ้าคือกันเด้อสิลูกก็บอกค่อยก่อนได้
แม่นบอกเลยน้ำคือกัน
ค่อยยังสามคนบ่ได้หงายปางงางรถได้นี่เอ่ออีกคนนี่บ่จะเป็นห่วงประเด็นเป็นห่วงกล้องกับโทษนี่แหละนี่
หักมาในห่วย
ขากล้องโอ้โหเบิดหลายเงินหลายพันเติบ
เปลี่ยนกันยืนเนาะตู้เนาะ
เปลี่ยนกันยืนเปลี่ยนกัน
เออ
อ่าเปลี่ยนกันยืนก่อน
ยืนตัว เจ้าเออ
อ่า
อ่าฮึแม่น
ให้ให้เจ้านั่งบัดนี้
ว่าแต่เพิ่นนั่นหยุดสร้างแต่ดนแล้วบ่นี่ซะ ฮอด
นน นนเติบ
โดนเติบเนาะโดนเติบโดนเติบ
อืม
สิว่าก็ประมาณเดือนปลาย
อืม
โอ้
โอ
โอ้
้
เลยเนาะ
หยุดมาหึงเติบเนาะ
เดือนปลาย
มีแต่เพิ่นตั้งเสาแล้วก็เอาดินเข้าให้แล้วก็หยุดเลย
อื
โดย
ม
ก็คือเพิ่นแจ้งมาแล้วเพิ่นก็บ่พอสะบุญเพิ่นก็
อืม
มีงบส่ำเจ็ดพันนั่นแหละโดย
อืม
ตอนนี้เหลือแต่เจ็ดพันเนาะ
เนาะ
โดย
แม่น
เลย
อ่า
คันว่าสิซื้ออัน
มีแต่ว่าตัวเจ็ดพันกะถ้าเพิ่นอยากซื้อดินบล็อกเข้ามาก็ให้เพิ่นซื้อรถ
มาช่วยกันช่วยรถเฮาก็
แม่น
อ่า
สมทบกันคันว่า
แมนกันว่า
แล้วแต่เพิ่นเนาะ
โดย
แล้วแต่เพิ่น
ได้แต่เพิ่นกันอ่าคันตัวเพิ่นเหลือเจ็ดพันกะคันเพิ่นมาหาเจ้าสัมภาษณ์เจ้ากะ เพิ่นอยากซื้อหยังเข้ามาให้ก่อนก็ซื้อคือว่าเป็นดินบล็อกบ่จังซี่ก็ซื้อดินบล็อกเข้ามากะเดี๋ยวตัวใดมันเหลือเดี๋ยวซุมข่อยสิ
โดย ปูนบ่ก็
เพิ่มเติม
เพิ่มเติมให้
แม่น
อันใดมันบ่บ่พอเนาะ
หลักๆนี่สร้างอีกแล้วนี่ต้องได้จ้างเริ่มใหม่เลยนี่มันบอก
โดย
แม่น
เริ่มตั้งแต่
เริ่มใหม่
ก่อ
ก็ขึ้นหลังโค้งหลังคาเบิดเลยนะ
ขึ้นโค้งหลังคาก็
โดย
เริ่มใหม่เลยแหละ
เริ่มใหม่เลย
เทพอกเทพื้น
อ่า แบบเดียวกับ
ทุกอย่างเนาะ
แบบเดียวกับฮัจ้างช่างแก้วตอนนั้น
แม่น
สองรอบแม่นบ่ตู้
เฮือนมันสะบัว
แม่น
แบบเดียวกับฮัจ้างช่างแก้วจ้างแบบเขาเสาซี่เกเด้ซี่แหละเฮือนสะบัวก็ได้
โดย
เลย
เดี๋ยวนี้เดือดมากๆเลยนะ
จ้าง อ่า
โอ้เฮือนก็
ทาสีติดกะโหลให้เรียบร้อยเนาะ
งาม
ยังเหลือแต่อันเกาะคนครัวออกไปข้างหลัง
แม่นแค่นั้น
กำลังแต่งเสาทางหน้าเฮือนเดี๋ยว
โดย
พูดแล้วแต่ง
นี้
แม่น
สาวอีก
<laughs>
แล้วเราแต่งเองกันแหละเนาะ <laughs>
อ่าแต่งเองอ่ะนะ ถ้าแต่งเอง
เขาช่วยได้สำนันได้ดิ
ครับ
อ่า
อ่า
แมน
ใจน้ำเพิ่น
บัดนี้นี่ป้าคำเพื่อนแล้วนี่พากันลังมาอยู่นี่เป็นตาม่วนเนาะ
ม่วนม่วน
โดย
ม่วน
ม่วนแน่แต่กี้พากันมาแต่กี้นี่อยากย่านเนาะมีไผมายังยังบ่มีอย่างเนาะ
แบบยังบ่ทัน
โล่งอีกแล้ว
มันมีแต่ป่าเป็น
อ่า
โดย แม่แบบ
เป็นป่าไปเลย
ตอนนั้นก็ยังจักแนวใด โดย
น่ามาบัดนี้บัดนี้รถ
หมู่ก็มาอยู่หลายเด้
โพ ป้าทางหลังมีแต่หัวผูกกำลังมาฉางเบิดเลยทางหลังนี่เห็นบ่
แต่คนมาแต่ต้นกะทัน โดย
โอ้
น้องโม แม่เอ็ดดี้ อิหยังก็มา
อยู่หันเบิด
โดย
อ่า
ดูมาพี่เบิดบัดนี้น้อง
ข่อยก็คือกันนี่นี่มาแต่ชโนผู้มาอยู่นี่
อืม ข่อยก็สิอนาคตก็ว่าสิมาอยู่พี่แล้วข่อยก็ได้
แม่ นี่อยู่กันนี่อยู่เบิด
อ่าแห่งติดกันเลยติดดินเจ้าเลยเดี๋ยวทางหลังนี่แกงน้ำหมอก
กันเบิดแล้วมันใกล้กันนะ
เลย
น้ำไม้ก็ยื่นไปในเด้อ
โดย
ไก่หัวเนาะ
<laughs> อ่า
เพื่อพอได้กินนั่นตำส้มก็มาเด้อไอ้ตุซิดเด้อว่าเนาะ
โห อืม
เออ
มันมาอยู่นี่นี่เรื่องเรื่องเคยเข้าไปหาอยู่หากินอยู่บ่
ยังทันเข้าไปเลย
ยังบ่ทันเข้าเคยเข้าไปเนาะ
โดย
หลายปีก่อน
โดย
กับผู้เล่นน้องบัดมาอยู่เฮาก็เฮาก็เรื่องคนแถวนี้ไว้แล้วก็ให้เพิ่นพาไปเนาะ
นี่
โดย คันเรามาอยู่เป็นที่เป็นทางเราก็นับถือเพิ่นเป็นพ่อเป็นแม่
อ่า
ลูกเลย
ทำความรู้จักกันเนาะหักแพงกันไว้กะ
โดยอันนี้เราก็ยังไปไปมามา
อืม
เรามาอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งพุ่นเลยเนาะ
โดย
อย่างเฮือนก็ยังบ่แล้วคือสินี่แหละนะพี่น้อง
อ่า
แต่เพิ่นก็บ่ได้ขี้อง เวลาเราไปซื้อน้ำซื้อตำเพิ่นก็ถามว่ามาจั่งใดไปจั่งใด
เอ่อ
เพิ่นก็ถาม
อ่าดีเนาะอ่าดีดี
โอ้ ดีแล้วเนาะมีคนถามรู้จักกันไว้แล้ว
เออบาดนี้เนาะก็ถือว่าเฮาก็สิเมื่อแจ้ง
ผู้ใหญ่บ่
ผู้ใหญ่มื้อแลงนี่ข้อยก็สิเมื่อแจ้งผู้ใหญ่เพิ่นแล้วก็
โดย
อ่าก็ลมไว้คร่าวๆนี่แหละพอมีคำตอบอยู่แต่ก็
โดย
เดี๋ยวสิมาแจ้ง
ก็โอเคนะบ่ตุอื
<laughs> เดี๋ยวสิมาบอก
ม
สิเป็นอะไรก็สิมาบอกมื้อ
อ่า อ่ามื้ออื่นก็
ไวๆนี่แหละเนาะ
แม่น
สิมาอีกอยู่เดี๋ยวมื้ออื่นสิมาแจ้งดอก
ถึงเทื่อมื้ออื่นอาจจะได้คำตอบเลยก็มี
อืมแต่ว่า
โดย
เฮ็ดเลยก็มี
คำตอบนี้ได้ตั้งแต่สิสิมาหาเจ้าพุ่นแหละ
ตั้งแต่แรกพุ่นบ่
ทางทางเฮาน่ะแม่นแต่ว่าเดี๋ยวต้องมาถามก่อนว่าเทื่อมีผู้ใหญ่ทางอื่นเพิ่นช่วย
แล้วก็หยุด
แม่นแต่อันนี้ก็โอเคเดี๋ยวเฮาช่วยเต็มที่มีแต่งบเพิ่นก็ให้เพิ่นซื้อดินบล็อกก็ได้เนาะดินบล็อก
แม่ โดย
ซื้อซ้ำที่เพิ่นมีเจ็ดพันนั่นแหละ
ก่อน แม่นเดี๋ยวความบ้านบ่พอเฮาก็สิซื้อเติมให้เลย
แม่
เติมเลยเฮาเฮ็ดเลยบาด
โดย
สังกะสอกสังกะสีมันยัง
อืม
ดังโคงหลังคาเฮ็ดเบิดเลยเนาะ
อ่า
เทคงเทพื้นเฮ็ดเฮ็ดเฮือนเลยนะอ่า
จนเสร็จจนเสร็จ
หรือว่าหรือว่า
เลย
ขึ้นอยู่
ทางทางอันเฮ็ดเฮือนน้องเมน้องบึ้งนี่น้องบิ้งนี่เพิ่นสิเฮ็ดแล้วแล้วสิบ่ได้ลม
อันใดตุ ถ้าจ้างคนต่อเลยบ่
จ้างเพิ่นต่อเฮ็ดเฮือนน้องมวยเลยไปจักเนาะ
ก็ได้คือกันเนาะน้องมวยเนาะ
โดยก็ได้โดย
อืมได้คือกันแหละ
อ่า
ได้คือกันนะเพิ่นมีเวียกเฮ็ดเลย
คันเพิ่นบ่ติดงานอีกเนาะ
อืม
เราก็ต้องไปลมกับเพิ่น
เจ้าเจ้าพอฮู้อยู่บ่นี่เบิดหลังนี่เพิ่นเอาน้ำเท่าใดเบิดหลังของ
บ่รู้เลย
อืม
บ่ฮู้นำเพิ่นแหล้วเนาะเพิ่น
ข่อยว่าสิถามเพิ่นมื้อนี้แต่เพิ่นหยุดเพิ่นบ่ได้มาเป็นวันศีล
โด
เพิ่นเพิ่นคือ
แม่นแม่น หยุดเวียก
คลำคำแขะนะบ้านเฮานะ
โดยวัน
รับคำแคะ
แม่น
ศีลแล้วเพิ่นบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
บ่ให้ตอก
อะไร ฝนตกบ่นี่
บ่ บ่ให้อันนั้นบ่ให้
แม่นแม่น
ขึ้น
ตอกเฮือนเฮ็ดเฮือนมันชิน
เอ้า
โดย
ฝนตก
ฝนตกเด้
พ่นอันนี้บ่
เออ
แม่นพ้นหยาดเลย
<laughs>
บ่แม่นน้ำลายเจ้าบ่
บัดนี้ <laughs>
ทายน้องตัวบี้ไปจักนี่
คือสิแม่นนะจักซะ
แตกจุโพกไปจักอันนี้
เนาะคือมาหลายเม็ดเทศ
แม่นบ่เฮ้ย
บ่แม่นผล
ฝน
บ่บางเทื่อแมงไหม้แมงไหม้ก็มี
ผลผล
เหี่ยวบ่เหี่ยวแมงไหม
แม่นแมงไหม้ เรือผลก็มี
แต่ข้อยว่าผล
แต่เพิ่นข่าวว่าพายุไรตู้เอ้ยสิมา
บ่
อืม
คือว่าเห็นนั่น อยู่ทางใดก็เพิ่นว่าพายุ
อยู่เหนือลาวอยู่เหนือของลาว
มา โอ้
ตอนเหนือของเราเนาะ
แอน
เอา
เป็นได้อ่าเรื่อง อาหารการกินข้าวน้ำ
ได้ยังกินมื้อ
กูมื้อนี้ก็ยังชื่อกินคือเก่าบ่
ข้าว อันคุณพระอาจารย์ในฝั่งไทยหาก็เอามาให้หว่าง
เอา
สามสี่มื้อ
อืม
มากับมากับขบแซนชบุญบ่
พระอาจารย์
มาทางสาวมุกดา
โอ
โอ้
้เนาะดีดี
ดีดีดีเนาะ โมทนาบุญนำเพิ่น
อ่า
อาหารการกินก็เราก็บางมื้อก็ไปปลูกมันกนมันหาเองกินหยังก็กินไป
หาเองเนาะ อืม
เอาแม่น้องมวยเฮ็ดแต่ละมื้อคู่มื้อนี่เฮ็ดหยังซะ
โดย บางมื้อก็ไปปลูกมันกับลูก
อืม
ปลูกรับจ้างเพิ่นน่ะบ่
โดย
ไปเสียบมันบ่ช่วงปลูกช่วงนี้เนาะ
โดยเทิง
โดย
แม่น
ตัดเทิงปลูกแหน่
เออ
ไปนำกัน
หักก้นนี่เบิดแล้วเนาะหน้านี่
โดย เบิดแล้ว
อืมมีแต่ปลูกใหม่
มีแต่ปลูก
ปลูกไม้ ช่วงปลูกผังช่วงนี้
โดย
ข้อยก็ปลูกมันบ่ตุ
แต่ว่า
ไปปลูกมันบ่ข้อย
น้ำในนี่มีเบิดแล้วบ่น้ำ น้ำมันใช้หั้นนะ
เด้น่ะจะได้อยู่หั่นน่ะ
น้ำบาดาล โอ
เห็นอยู่บ่เห็นอยู่บ่
้ บ่ข้อย บ่เห็นข้อยจังถาม
เห็นอยู่บ่อันน่ะกองน้ำมันน่ะเห็นบ่
ข้อยบ่เห็นข้อยยังบ่ได้สังเกต
ฮะ
แค่นี้ว่าเพิ่นยังเหมือน
กี้นี่
เจ้าอยากประชดข่อยบ่ล่ะนี่
บ่ตู้
ข้อยบ่เห็น
ตอนแรกข้อยก็ข้อยก็สิถามเหมือนกันคนเดียวเขาเอ้าอยู่ไสว่าก๊อก
เออ
แม่น
น้ำนะ
นี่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 
อ๋อบ่ได้อยู่พุ่นเนาะตอนแรกเห็น
ถือว่าดีซะ
อ่า
เขานั่ง
เนาะอันน้ำในเพิ่นก็เจาะให้แล้วเนาะ
ว้าวมีครบ คันถามมาถามไฟฟ้าน่ะมีเด้อบ่สิดอก
เออไฟฟ้านี่ก็มี
อืม
ยังไฟฟ้านี่มีเด้อบ่
มีมี
ยังบ่มี
โอ้นี่เห็นสาย
อืม ไฟฟ้ากับน้องของน้องเมย์น้องบึ้งตอนนั้น
โอ้บ่ได้ดึงเขานี่เนาะ
ลงเนาะ
นี่นี่
ดึงลง
ยังบ่ดึงลงนี่เด้นี่พี่น้องเอ้ย
เพราะว่าดึงลงก็
อันนี้ยังมีแต่เสาเฮือนเนาะ
ยังมัน
สังกะสียังบ่มีใช่มีไฟฟ้านี่เอาให้ให้ได้โตเฮือนก่อน
จังหน่อยฝนตกฝนไฟไฟช็อตได้เนาะเออ
เนาะ
แม่นอ่า มึนขาอยู่บ่ มึนแข้งมึนขาบ่
บ่ได้มือ
ธรรมดา
อ่ามึนกะสิพอแล้วบัดนี้ฝน
เปลี่ยนได้
เออ
ตกแล้วก็มันนี่
เลยเนาะ
เนาะประมาณนี้เด้อขอบใจ
โดย
โดย
เนาะอ่า
โดย
เป็นกำลังใจให้เนาะ
เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้ ขอบใจที่ให้มาซอยเนาะ
เลย
นะ
เดี๋ยวสิซอยเต็มที่สิแบ่งปันแต่ความสุขให้เด้อ
รอยยิ้มให้เนาะ
เลยอ่ะ
แม่น้องหมวยก็ผู้ใหญ่ทางใดเข้ามาแม่น้องหมวยก็ยินดีรับโดย
อ่า
เพราะว่ามีแต่เสาเราก็ทางใดมาก็ยินดีหมด
อืม
ต้อนรับเนาะอยากให้ช่วย
โดย
โดยก็ขอบอกขอบใจตู้
แล้วเนาะอยากให้เงินแล้วเนาะ
อ่า
ซิดคือกัน
โดย
ตู้คำ ตู้บี้
โดยโดยโดย
อ้ายเด่นคือกัน โดยที่มาถามไถ่แม่น้องหมวยก็ยินดีซุ
โดยอ้าว
อ่า
ผู้ซุคนทางผู้หลัก
โดยโดย
คือกันคือกัน
ผู้ใหญ่ก็
เอ
ขอขอบคุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่ซุผู้ซุคนเด้อ
อ่าโดยเอาผมเป็นอย่างเนาะ
โดย
เนาะ
น้องมวยกับแม่ก็สู้ต่อไปเนาะ
อ่าเดี๋ยวสิช่วย
โดย
สู้ตามหน้าที่
ต่อไปเด้อ
เป็นกำลังใจให้เนาะ
ตัวเอง
อ่า
โดย
ลูกแล้วบอกกันได้บอกกันได้ลูกนะ
ลูกก่อนเอ้าสบายดีก่อนเนาะ
อ้าวสบายด
อ่าสบายด
สบายดี
สีบาย
เนาะ
สบาย
สบายด
ดี
ดี
ดีมีแห้งอ่าสบาย
ี
อ่าน้องหมวยลงก่อน
น้องก่อน
น้องหมวยลงก่อนบัดนี้
คอยกันที่
เอา
ลงก่อนเด้อเออเอา
ไปทุกคำ
เลย
อ่า
เลยเจ้าลุก
ไปโลดแม่แม่สินั่งผู้เดียว
ลุกบัดนี้เออ
อ่าแม่น้องหมวยได้บ่ได้บ่อ่า
มัน ต้องว่าไงดอกเนาะ
มาเอาไม้ให้อ้ายบัดนี้
บ่แต่ว่าได้อยู่ได้อยู่งานบ่งาน
อ่า
นายผู้เข
เด้อ
ถึงแล้วเนาะ
าเนาะปลูกผักเพิ่น
อ่ะ
เห็นนะบ่เห็นนะบ่ก๊อกนะ
ปลูกต้นมะม่วง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เนาะปลูกต้นมะม่วงปลูกโฮมอย่างใจเนาะให้มันเป็นโฮมพัก
อันนี้ จะให้ข่อยบ่เดี๋ยวนี้
อ่า
มาเบิ่งใกล้ๆ
เด็กกอกน้ำ
โอ้
ไปเบิ่งก่อน
โอ้ปลูกนี่แน่มีฮะ โอ้ปลากิตู้
เจ้าบ่เห็นบ่
พักยังชายนี่น้องหล่าฮะพักเหี่ยวบ่นี่
พักเที่ยว
เพิ่นหากระปลูกบ่ตู้
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เพิ่นเพิ่ง
โอ้ต้น
อืม
อ่าขนย้าย
กอกต้นกล้วยเนาะ
ให้มันเป็นโฮมได้จะเอา
มาบ่
กล้วยต้นกอก
พวกมะม่วงหรือว่า
ไทย
โอ้
หมักมี่เนาะหมักมี่มาปลูกที่
โอ้อันนี้อันนี้พักที่ว่าเพิ่นบูชาดอกไม้แต่ว่าดอกไม้เนาะบ่แม่นพัก
เอาเรื่องบ่
ดอกไม้ดอกไม้
เรื่อง แต่คือที่เจ้าชื่อเนี่ยที่มาชื่อ
อื
นี่นี่
แบบนั้น
ม
นี่นี่เป็นดอกอะไรจะมาเบิ่งนี่จะมาเบิ่งนี่
อืม เจ้าประสดบ่ประสดอ้ายบ่
ก็หยอกเจ้า
อ่า
น้ำก็กู้ใช้เนาะ
เบิ่งหามาสำรวจเฮือนก่อนตู้เด่นไปย่างไปเจ้านะ
เลย
สำรวจดูว่า
น้องเอ้ยเนาะ
แนวไหนแนวไหนตู้
เดี๋ยวตู้เด่นให้ตู้เด่นจัดการเลยบัดนี้ตู้เด่น
สิบห้าเสาเลยเนาะตู้เนาะ
แม่น
เจ้าบ่ได้ถือแมสมานำบ่ตู้
บ่
แทกแต่ละห้องเดี๋ยวก็คำนวณเบิ่งเนาะ
แทกเอาเลยบ่ไปถือมาอยู่เด้
เดี๋ยวเราปิดกล้องก่อนไปแล้วก่อน
เลย
อ่า เพราะว่าต้องให้ตู้เด่นเบิ่งเลยกะแบบว่าคุ้มสร้างนะว่าเบิ่งแบบว่าเบิ่งน้ำเพิ่นน่ะนะ
เลย เลยเฮือนก็คันว่าเฮ็ดเอาทรงนี้แหละนี่
อ่า ช่วงนี้เลยบ่ตู้แต่ว่าสิคิดว่าช่วงนี้โดนได้เนาะ
โดยทรงนี้แหละ โดยแต่เรื่องห้องอยู่ห้องนอนนั่นต้องถามคนอยู่เพิ่นสิเฮ็ดจักห้อง
อืมเพิ่นสิเอาห้องใดน่ะเนาะ
โดยเพิ่นสิเอาแบบใดเอาแบบใดห้อง
กับผู้ใหญ่เพิ่นผู้ใดเนาะ
โดย
อ่าสุดยอดสุดยอดตู้เด่น อ่า ใช้เจ้าบริทายบ่
อันนี้ข่อยเบิดแบต
อาโกคือบ่เบ็ดเบิดแบดดูแท้เด
แต่ว่า
้
แบตเบิดแล้วตู้เอ้ย
ขากล้องเจ้ากัดมันยังคือสั่นลงสั่นลง
ข่อยตัดเอาให้มันมันสั่นลงมันจัง
อืมมันยาวมันตั้งยาก
แม่นมันจังตั้งได้ดี
ข่อยถือเลขเด้ข่อยชื่อขากล้องให้เพื่อนนี่เนาะ
โดย
หากชื่อก็บ่ถือจักเทื่อ อ่ะสิประมาณนี้เนาะฝนสิตกแดดตัวเอ้ย
โดย
อ่าเดี๋ยวข่อยปิดปิดกล้องก่อน
มีแต่เฮาแล้วเฮาจังนั่นเนาะ
อ่าโอเคเนาะ
โดย
เดี๋ยวตุสิปิดกล้องก่อนให้เพื่อนถือให้เนาะพี่น้องเนาะ โดยพี่น้องไอ้เนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณทาง เอฟ ซี ว่าพ่อแม่พี่น้องบรรจุขู่สู่คน เนาะ ที่คอยติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจแล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณอ้ายอยู่ทางต่างประเทศอยู่ทาง ยู เอส เอ เนาะที่ว่าเพิ่นก็มอบหน้าที่ให้ทีมงานปันสุขตู้ซิดตู้คำน้องตู้บี้และก็ตู้เด่นมาเป็นสะพานบุญอีกในครั้งนี้เนาะ ก็คือ ขอให้อ้ายเพิ่นอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงบุญรักษาพระคุ้มครองขอให้บุญบารมีปกป้องคุ้มครองอ้ายเพิ่น ทั้งปัจจุบันและก็อนาคตและก็ตลอดปีตลอดไปและทุกชาติทุกภพไปเด้ออ้ายเอ้ยสาธุและก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้น้องหมวยกับแม่เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อโดยเนาะอ่ะสุดท้ายนี่ก็สิได้กล่าวอำลาพระจากบัดจุขู่ชูคนพบๆกันในคลิปหน้าพี่น้องสบายดี